ห้าสี่สามสองเริ่มครับ
วันนี้นะคะบุ๊กก็มีโอกาสนะคะได้มาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็มีลูกค้านะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะที่เป็นกล่องสีเขียวๆที่มาแรงมากๆนะคะหากใครได้ผ่านหูผ่านตาสำหรับโลกโซเชียลนะคะจะเห็นว่าตอนนี้นะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนหรือดีบูเน่นะคะ ดังโด่งดังมากๆแล้วก็มีเคสลูกค้าที่ออกมารีวิวแล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะคะที่สร้างความประทับใจกับเราอย่างมากนะคะลูกค้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณปุ๊กครับ ครับ
ก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องบอกว่านะคะคุณพี่เอ่อเดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงนะคะผู้ที่มีอาการปวดหลังมากๆนะคะแล้วทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะแล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะคะมีการยืนยันจากภรรยาของคุณพี่นิยมด้วยนะคะว่าเดี๋ยวให้ท่านเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะว่าก่อนที่จะทานนะคะกับหลังทานมีความชัดเจนยังไงนะคะค่ะแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่อพี่อะไรคะ
ครับผม นิยมศรีเสมอครับเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนนะครับ
อ่านะคะ
ทีนี้ผมก็มีร้านอาหาร
ค่ะ
ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ค่ะ
ทีนี้ก็ มีวันหนึ่งนะครับที่ผม
ค่ะ
มีโครงการของรัฐบาลไทยชนะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นแผ่นป้ายเวนิน
อือฮึ
เวนิล ที่ ล้มลงไปผมก็เลยก้มก้มลงก้มผิดท่ายังไงไม่ทราบ
ค่ะ
หยิบขึ้นมาเป็นปรากฏว่าเอวผมเนี่ยมีเสียงดังวืดวืดวืดอย่างนี้
ค่ะ
เก็บเลยครับสองเดือน
ค่ะ อือฮึ
ผ่านไปผมก็ไปหาหมอนะครับหมอกระดูกไปทุกที่
ค่ะ
ทีนี้ไม่ได้ผลครับผมก็บอกว่าจบแล้ว
ค่ะ
เอวผมนี่จบแล้วคือมัน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมานี่ก็ลุกไม่ได้อาการของ
อื มค่ะหลังจากที่มีเอ่อเกิดอุบัติเหตุเรียกว่าก้มแล้วก็
ครับ ก้มก้มผิดท่า
ผิดท่าแล้วมีอาการปวดหลังตั้งแต่นั้นมาเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับปวดมาเลยสองเดือนผมก็กินยาหมอกระดูกตลอดก็ก็ไม่มีดีขึ้นเลยผมนอนเนี่ยลำบากมากเลยตื่นขึ้นมาจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องหาท่าที่มันลุกได้ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
กว่าจะลุกได้ก็คือทรมานมาก
ทรมานมากค่ะ
เวลาผมไปประชุม
ค่ะ
ผมต้องนั่งเก้าอี้นานๆฟังเขากันประชุม
ค่ะ ค่ะ
เขาเขาลุกขึ้นหมดผมยังยังลุกไม่ได้เอวเอวตรงนี้นะมีปัญหามากๆเลยปัญหาสุขภาพ
อืมอือฮึ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยเป็น
ไม่เคยเป็น
ตั้งแต่ถ้าเกิดมาไม่เคยเป็นเมื่อเป็นครั้งนี้ก็เป็นหนักเลยสองเดือนเต็มๆก็เจ็บมากปวดมาก
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วพี่นิยมอะค่ะได้ไปรักษาวิธีอื่นมาบ้างไหมคะ
ผมก็ไปนวดครับ
ค่ะ
กับวัดพระโตนะจะมีชมรมนวดแผนโบราณก็ไปไปเขาก็บอกว่าต้องลงหนักนะถ้าเป็นแบบต้องลงหนักเขาก็ใช้เท้า
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ใช้เท้านวดไปเขาก็เท้าใส่ ตรงเอวผมนี่แหละมันก็ดังมีเสียงดังผมก็
ค่ะ
คิดว่ามันจะหายแน่นะเขาก็บอกว่าน่าจะหาย
อือฮึ ค่ะ
ผมก็ดีใจใช่ไหม
หนักกว่าเดิม
ชั่วโมงละหนึ่งร้อยห้าสิบ
หนักกว่าเดิมนะคะ ค่ะ
ชั่วโมงหนึ่งเขาหนึ่งร้อยห้าสิบผมก็บอกว่าไม่ต้องทอนหรอกผมกลับมาบ้านผมก็มานั่งดู
ค่ะ
มันเก็บหนักกว่าเก่า
อือฮึ
มันมีสองสองแผลแล้วทีนี้แผลหนึ่งก็คือก้มแผลที่สองคือส้นเท้าเขาเขาลงใช่ไหม
อือฮึ อืมอืมค่ะ
ทีนี้ทำให้ผมหนักใจมากเลยผมไปไหนไปงาน อะไรทุกอย่างต้องนั่งใช่ไหม
ค่ะ
ก่อนจะลุกขึ้นได้เขาต้องกลับหมดทุกคนแล้วเพราะกลัวจะมันเจ็บมากเลยในชีวิตผมผมว่าครั้งนี้แหละเป็นครั้งที่หนักที่สุด
อืมอืม ค่ะ เรียกได้ว่าทรมานมากๆเนาะค่ะแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนจากช่องทางไหนคะ
ทรมานมากๆครับ ผมวันวันหนึ่งนะครับผมเห็นเขา
ค่ะ
ขายยาในทีวีผมไม่ค่อยสนใจหรอกไม่ค่อย
ค่ะ
แต่ว่ามาถูกกับผมใช่ไหมแต่ที่นี่ดีบูเนี่ยไม่ได้ขายในทีวีแต่ผมไป
ค่ะ
เล่นโทรศัพท์ใช่ไหมครับผมก็มีคลิปต่างๆออกมามันก็มีคลิปหนึ่งที่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เขียนว่าคุณปุ๊ก
ค่ะ
ดีบูนนี่
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลย กดดู
ค่ะ
กดดูก็ยังมีผู้ที่กินแล้วหาย
ค่ะ
ก็มีนายกจังหวัดสระบุรีนายกเทศบาลเมืองสระบุรีนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สัมภาษณ์ผมก็บอกคิดว่าเอาขนาดเป็นนายกเขาจะโกหกอยู่ว่า
อือฮึค่ะ
ผมก็เลยว่าถ้าถึกต้มก็เอาต้มครั้งนี้ก็ลองเสี่ยงดู
อืม ค่ะก็
เออ
ต้มหาย
หมายถึงว่าคือเคยลองมาหลายตัวแล้วนะคะจะลองถูกต้มอีกสักรอบนึง
เออ ครับครับ เออถึกต้มอีกสัก ครั้งอีกก็ก็คงไม่เป็นไรหนึ่งพันนะครับ
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะแล้วเป็นยังไงคะ ถูกต้มจริงไหม
ทีนี้
มันดีขึ้นนะ
ผมก็ ตัดสินใจสั่งเลยสั่งกับคุณปุ๊กคุณปุ๊กบอกแนะนำให้ซื้อหกกล่องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ผมไม่มีเงินผมก็ซื้อมากล่องเดียว
อือฮึ อือฮึ
กล่องเดียวผมก็ไม่นึกว่ามันจะหายหรอกผมก็ใส่น้ำครึ่งแก้วผมก็เอาลองกินหลังอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันตั้งห้าวัน
ค่ะ
ผลปรากฏว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนหายขาดเลยครับ
ค่ะ หายขาดเรียกได้ว่ากินแค่ห้าวันนะคะ
ผม
ก็คือหนึ่งกล่องนี้นะคะพี่นิยมสามารถ confirm ได้เลยว่าอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับกล่องเดียวครับ
อาการปวดหลังคือ
คือปวดหลังเนี่ยมันทรมานมาก
ค่ะ
เดินก็ปวดเนี่ยนะครับแต่นั่งนี่มันลุกไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นอนนี่มันก็ลุกไม่ได้
ค่ะ
คือมันปวดมากเลยปวดเป็น
ค่ะ
ได้กินแล้วมันดีบ่เพิ่นถามนะ
เออกินแล้วมันดีขึ้นเลยครับกินกินแล้วอาการมันก็ไม่มีผลข้างเคียงนะครับมันก็ดีๆกินกันปกติไม่มีผลข้างเคียงอะไรก็
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ก็ผมก็ไปขายของทุกวันมันก็เริ่มดีขึ้นคลายคลายขึ้นจนวันที่ห้านี่มันเหมือนยาเทวดานะเขาก็ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะ
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ผู้ผู้ชมนะ
ค่ะ
ที่ที่ผมพูดนี่ผมพูดเรื่องจริง
อือฮึ
คือ อยากให้ผู้ที่มีอาการแบบผม
ค่ะ
ลองใช้ดู
ค่ะ
นี่ไม่ได้จ้างผมสักบาทนะแต่ผมมาแนะนำเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณปุ๊กมาเยี่ยมก็เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
ค่ะ
ก็ก็อยากเป็นวิทยาทานคนที่มีอาการแบบผมมันทรมาน
อือฮึ
ทีนี้มันดีจริงๆครับผมผมผมไม่เชียร์หรอกถ้าไม่ดีผมก็ไม่ได้เชียร์
ค่ะ อือฮึ
เพราะเขาไม่ได้จ้างผมสักบาท
ค่ะ ก็เรียกได้ว่ามั่นใจในสินค้า
มันมั่นใจครั้งที่สองเนี่ย
ค่ะ
ผมก็คอตกหมอนอีกแหละ
อืมค่ะ
จะเล่าเคสที่สองเนาะเคสแรกนี่มันหายขาดแล้วล่ะ
อ่ะก็คือเคสแรกเนี่ยพี่นิยมอะค่ะมีอาการปวดหลังมากลุกไม่ได้นะคะก็นอนเวลานอนนี่ลุกลำบากเห็นบอกว่าตอนแรกโทรมาตอนแรกพี่นิยมบอกว่าลุกไม่ได้เลยนะคะหลังจากที่ทานไปหนึ่ง
ครับครับ ลำบาก ผมถามคุณปูเลยครับ
หนึ่งกล่องก็คือห้าซองนะคะ
ครับหาสอง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่หลังจากที่แกทานไปหนึ่งซองแล้วแกดีขึ้นมาก
ก็ดีขึ้น
จ้ะ
ดีขึ้นเพราะว่า
แกลุกได้คล่องขึ้นไหมคะเดินเหินได้คล่องขึ้นไหมคะ
มัน ใช่ ๆ เพราะว่าเขาเดินได้
อืม
หมุนตัวได้ <laughs> แต่ก่อนมันหมุนไม่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
คอทั้งตัวทั้งอันนี้ไปด้วยกันถึงจะเดินได้
อ๋อ อ๋อ ค่ะ แต่ว่าทานไปแค่ห้าวันเองเนาะ
<laughs> ทรมานมาก ค่ะ
อ่า ถ้าถามความประทับใจในสินค้าค่ะ พี่รู้สึกว่ามีความเชื่อแค่ไหนคะว่าดีบูนจะช่วยให้พี่นิยมอะค่ะดีขึ้นมาก ประทับใจแค่ไหนคะ
ก็ว่าดีดีมากเลย
อืม ดีมากเลยนะคะ
ดีมากเลย ก็ว่าให้พ่อเขากินไปก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ โอเคนะคะ
ให้พ่อกินก่อน
ค่ะ ก็พี่นิยมนะคะ มีอาการตอนแรกเนี่ยปวดหลังมากนะคะ กินไป ห้า วันนะคะ อาการดีขึ้นนะคะ เรียกได้ว่าสามารถพูดได้ว่าหายแบบปลิดทิ้ง
ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็มามีอาการปวดคออีก
คือ
ค่ะ
ครั้งที่สองเคสที่สองนี่ผมนอนหมอนนี่มันไม่ดีนะหมอนนิ่มไปใช่ไหมครับ
อืม อือฮึ
ผมก็เลยคิดว่ามันเกี่ยวกับหมอนแท้ๆเพราะคอนี่ตึงเลยครับเส้นคอนี่
ค่ะ
มันมันบ่ได้เกี่ยว
ตึง
อืม
หรือ
กับหมอนดอกมันปวด
หรือหรืออย่างไรไม่รู้แต่วันนั้นมันมีคอตึงขึ้นมาแล้วก็ผมปั่นจักรยานต้องหันซ้ายไม่ได้หันขวาไม่ได้
อือฮึ
ก็ได้แต่ตรงไปอย่างนี้
อืม ค่ะ
ผมก็เลยไปซื้อยามาอีกแล้วแหละ แล้วก็ไปหาหมอธรรมศักดิ์เนาะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
หมอกระดูกก็นี่ก็ถุงยาก็มีอยู่นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะอ่า
กินแล้วมันก็บ่หาย
ก็กินแล้วก็ก็ยังไม่หายใช่ไหมผมก็เลย
อืม
ก็เลยว่าสั่งอีกก็น่า
ตัดสินใจว่าเงินก็ไม่ค่อยมีหรอกก็
อืม
ก็ขอคุณปุ๊กอีกสักกล่อง คุณปุ๊กก็แนะนำหกกล่องอีกแหละ
ค่ะ
ผมก็บอกมีเงินแค่กล่อง
เอ้ามันไม่มีเงินเนาะก็เราก็
อืม
เดียว
ค่ะ
เออกินไปเรื่อยๆกินทีละกล่องไป
มันจะหายไหมคุณปุ๊กคุณปุ๊กก็บอกว่าหายหาย
ค่ะ
ผมก็เลยซื้อตัดสินใจสั่งเขาก็พอวันพุธก็เอามาส่ง
อือฮึ ค่ะ
ส่งผมก็กินหมดแล้วล่ะเพราะมันห่างกันมาห้าวันแล้วกินหมด
ค่ะ
ผลปรากฏว่าคอผมนี่หันได้เลยนะครับนี่เห็นไหม
อ๋อสามารถหันได้
ปกติแล้ว
อา หันซ้ายหันขวา ตอนนี้ไม่เจ็บไม่ปวดแต่ถ้าเราปวดนี่เราหันไม่ได้แน่นอน
ได้เลยนะครับไม่ปวด ครับ มันปวดด้วยแล้วมันก็ตึงด้วยใช่ไหมครับ มันหันไม่ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าเอายานี่มันเป็นยาเทวดาจริงๆยาวิเศษจริงๆเอามันเหลือเชื่อ
<chuckles> ค่ะ อืม ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนาะค่ะ
ผม ผมผมไม่เคยเชื่อดอกเรื่องยาส่วนใหญ่ผมจะวิ่งผมเป็นนักวิ่งใช่ไหม
อืม อือฮึๆ
เก็บไปผมก็จะวิ่ง
ค่ะ
ออกกำลังกายเอาแต่คราวนี้วิ่งยังไงมันก็ไม่หายหรอก
ค่ะ อืม
ก็ได้ยามาช่วยยา
อืม
ดีบูนเน่นี่แหละครับ
ค่ะ
ผมผมว่าผมไม่เคยกินยา ผมไม่ชอบยา
อือฮึ
แต่ผมก็ต้องกิน
อือฮึ
ทีนี้ถ้าไม่กินมันก็ปวด
ค่ะ
พอพอมากินแล้วมันหาย
อือฮึ
ผมก็เลยบอกว่าเออยานี่มันก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะไม่ใช่แต่วิ่งอย่างเดียวจะจะช่วยคนได้ออกกำลังกายอย่างเดียวช่วย
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นั่นเป็น
ค่ะ
คนได้
เป็นอาหาร
ค่ะ
ผมก็เลยผมก็เลยว่ายาตัวนี้มันเป็นยาที่เทวดามาบอกจริง
เสริมเนาะ
<chuckles> เทวดามาบอกนะคะค่ะ
ๆเออ
ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีความ
ก็บอกอยู่
เขา
เชื่อเลย
พูด
คือ
เรื่องอาหารเสริม
ตลอดพูดตลอด
คือคือคือผม
เนาะ
ว่ายาเทวดา
นี่ไม่ได้พูดกับคุณปุ๊กนะ
อ๋อ
ผมพูดกับเพื่อนด้วยกับหลายคนด้วยที่ว่าคอผมหายนี่
ค่ะ อือฮึ
เพื่อนผมในชมรมวิ่งเนี่ยบอกว่าจบแล้วคุณนิยมจบแล้ว
อืม
วิ่งไม่ได้แล้วคอก็ตึงเอวก็ไป
อืม อืมอ๋อ แต่ตอนนี้สามารถกลับไปวิ่งได้
เมื่อกี้นี้ผมวิ่งนะก่อนคุณปุ๊กจะมาผมวิ่งอยู่เล่นสบายมาก
ออกกำลังกายได้ อืม อือฮึ อืม ตอนนี้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
ผมออกไปวิ่งได้
ออกกำลังกายได้เหมือนเดิมหายเจ็บหายปวด
ครับ เหมือนเดิมการการทำงานเหมือนเดิมครับนี่ตัวอย่างผมก็ทำได้แล้ว
หันคอได้อ๋อ อา นี่นะคะถ้าเจ็บไม่สามารถหันคอได้นะคะ
ถ้าถ้า
พี่นิยมก็พิสูจน์ให้ดูแล้ว
ก้มก็ไม่ได้เนี่ย
อ๋อแต่ตอนนี้คล่องแล้วไม่เจ็บไม่ปวดแล้วนะคะค่ะ
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่ปวดแล้วครับใจครับประทับใจคือ
ค่ะ
ตั้งแต่ผมกินยามานี่ผมไม่เคยเห็นยาตัวไหนที่จะดีเท่ากับดีบูนนะครับ
โอ้โฮ
คือกินกินมาตลอดแหละครับเรื่องยานี่ก็
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราลองทุกตัวแล้ว ลองมาหลายตัวใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่แต่แต่ทีนี้ จ้างก็ไม่ได้จ้างผมเนาะ
ค่ะ
ผมผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้ว
ค่ะ
ถูกผิดผมก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
ว่าถ้าเราเชียร์สิ่งที่ไม่จริงมันก็ไม่ดีพูดที่ฟัง
อือฮึ
ผมพูดอยู่ในคลิปก็
ค่ะ
เขาเหมือนผมโกหกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ จริงๆแล้วคุณปุ๊กก็ไม่ได้จ้างสักบาท
ค่ะ
อันนี้ผมผมว่าดีบูลเนี่ย
มันดีจริง
ใช่
จริงดีจริงๆครับ
ดีจริง
ค่ะ ใช่ใช่ไหม
ดีดีจริงของจริงเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้
มันเป็นอาหารเสริมกินง่าย
กินง่าย
ผมว่าผมปวดผมไม่ห่วงแล้วผมก็จะจะใช้ตัวนี้แหละ
ผสมน้ำ
อืม ตอนแวบแรกอะค่ะ ที่พี่นิยมฟังคลิปเนาะ
อ่า
ที่บุ๊กออกสัมภาษณ์พี่นิยม
ครับ
เอ่อ มันดีจริงอย่างที่เขาออกคลิปกันไหมคะ คือเชื่อไหมว่ามัน มันต้องดี อย่างเงี้ยค่ะ ที่เราฟังคลิปตั้งแต่แรกเลย
ตอนตอนแรกผมไม่ค่อยมั่นใจนะในในความรู้สึกนะ
อือฮึๆ ค่ะ
ผมว่าผมจนได้บอกว่าหลอกหลอกอีกครั้งคงไม่เป็นไรหรอกอ๋อผมก็
<chuckles> ล
<chuckles>
ก็ก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะ
องดู
เห็นพี่ผู้หญิงบอกว่าซื้อหวยเยอะกว่านี้นะคะ
เออ เออ เออก็เออผมก็บอกว่าบางครั้งผมซื้อหวยก็ก็เยอะกว่านี้
<laughs>
อืม
ผมก็เลยเอาทดลองดูวะ
อืม แต่นี่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพเนาะลองดู
เออ เออ ก็ไม่กล้า
ใช่
อีกสักตั้งเป็นยังไง
แต่แต่ซื้อ
ใช่ๆ
ใช่ไหม
หวยนี่กล้า
อืม
แต่ว่าซื้ออย่างนี้ก็ไม่กล้าก็คิดแล้วคิดอีกใช่
รักษาสุขภาพเจ้าของเป็นหยังสิ
อ
ไหมว่าพันแปดื
บ่กล้าก็เลยว่า
ม
พันแปดสิบห้าบาทผมก็คิดแล้วคิดอีก
อือฮึ
แต่วันนั้นผมตัดสินใจเลยเอา
ค่ะ
ก็ลองเอ้ยนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีก็คงจะไม่โกหก
ค่ะ อะฮะ
นี่นี่เป็นส่วนที่ผมเชื่อมั่นเลยว่าเขาเป็นนักการเมืองเขาก็คงจะจะไม่
อื ม ค่ะ
มาหลอก ขาย
ใช
ถ้า
่
ผมก็เชื่ออย่างนี้
อืม
ก็เหมือนผมเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็มีสมาชิกตั้งร้อยสี่ล้านใช่ไหม
มั่นใจ
ค่ะค่ะ
มั่นใจมั่นใจ
แต่ที่ที่ถ้าถ้าผมไปหลอกเขาก็หมดความเชื่อถือผมแล้ว
อืม อือฮึใช่ค่ะ
นี่ นี่ผมว่ามันเป็นยาเทวดาแล้ว
ค่ะ
ผมประทับใจจริงๆครับมันช่วยช่วยผมเดินได้ช่วยผมลุกนั่งสบายแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาผมก็นอนธรรมดาเหมือนผมสมัยสิบหกสิบเจ็ดเนี่ย
อืมประทับใจ อือฮึ ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ตื่นขึ้นมาได้แล้ว
ค่ะ
ผมก็ยังทำงานได้สบายสบายเพราะตัวนี้มันช่วยได้มากเลยนี่ช่วยได้หายขาดเลยครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึช่วยได้มาก แล้วก็เห็นผลไวเนาะ ทานแป๊บเดียวใช่ไหมคะ
เห็นผลไวครับห้าวันนี่
ใช่ๆเห็น
เนาะ
เราเห็นผลเลยนี่
ผลไว
อืม
ห้าวันอะไรกินไปวันเดียวซองเดียวยังรู้สึกเลย
นี่คอผมนี่ครั้งสุดท้ายนี่
เออ เห็นไหมคะพี่
นี่
เออ
นะคะ แฟนพี่นิยมบอกว่าทานไปแค่วันเดียวก็ยังรู้สึกว่ามันดี
นี่กล่องกล่อง
อืม
ขึ้นเนาะ
กล่องยังมีอยู่เด้
ดีขึ้นเห็นเพิ่นมาบ่นโอ้ดีอีหลีดีอีหลีเพิ่
มีมีกล่องเปล่าให้ดูอยู่สอง
เออ
นบอกว่า
กล่อง
ยาเพิ่นบอก
อ๋อค่ะ เราก็เลยรู้สึกมั่นใจใน
แล้วก็เออดีก็ซื้อมากิน
ครับ
สินค้า
คันมีเงินก็ซื้อมา
อื
อ่าแม่ว่านะ
มค่ะ ค่ะ
มีเงินก็ซื้อมากิน
ค่ะ
บางทีเราซื้อหวยเยอะกว่านี้ยังซื้อ
อืม
อืม นี่นะคะ เสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ
<laughs> ก็เลยว่านะ
ลงทุนเพื่อสุขภาพเนาะ ซื้อหวยเยอะกว่านี้นะคะ
เออเพื่อสุขภาพเราน่ะมันดีก็เลยว่า
แต่ว่าหลังจากที่เราได้ตัดสินใจลองทานเนี่ย มันคุ้มค่าไหมคะ
คุ้มครับคุ้มคุ้มมากๆเลยครับเงิน
อืม นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริง เราไม่ได้มีการว่าจ้างนะคะ
ครับครับไม่
นี่บุ๊กก็เดินทางมาจากกรุงเทพนะคะ เพื่อที่จะ อ่า เดินทางมาสัมภาษณ์พี่นิยมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
ครับ
ก็วันนี้เราได้ฟังเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ อ่า ทุกท่านก็มีความมั่นใจแล้วล่ะเนาะว่าสินค้าตัวนี้ดีจริงนะคะ แต่ถ้าจะมั่นใจไม่มั่นใจยังไงต้องเปิดใจลองทานใช่ไหมคะพี่นิยมถึงจะรู้เนาะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคะ
คือคือต้องต้องลองก่อนบาง
ใช่
อืม
ครั้งเราคิดเนาะพอยามันขายกันเยอะเดี๋ยวนี้
ค่ะ ค่ะ
เราต้อง ต้องคิดหนักเลยล่ะเวลาจะโทรหาคุณปุ๊กนี่ตอนแรกนี่คิดหนัก
อือฮึ <chuckles> ค่ะ
แต่พอได้กินแล้วนี่
อือฮึ
ไม่ต้องคิดเลยตอนนี้ไม่ได้
เราบ่เสียดายเลยบ่ต้องเสียดาย
อืม
คิดเลย
อ๋อไม่เสียดาย
ไม่เสียดาย
ข้าง
เลยเนาะ ใช่ไหมคะ
ข้างหลังนี่ผมไม่ได้คิดเลยผมก็ว่าโอ้คุณปุ๊ก
เออเดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้วเออ
เออคุณปุ๊กเป็น
อืม
ถ้ามีก็จะซื้อต่อ
คนดีมากนะได้ยาดีๆมาให้คนที่มีทุกข์ใช่ไหม
ถ้ากินไปเรื่อย ๆมันก็เป็นอาหารเสริม
อือฮึ
อืมคนคนคนมีทุกข์ก็ได้หายใช่ไหมมีทุกข์ก็ทุกข์จากการเจ็บเอว
ด้วยใช่ไหม มันไม่เป็นไรใช่ไหม?
อือฮึ
เจ็บคอเจ็บปวดอะไรตาม
อือฮึ
ร่างกายเราเนี่ยเนาะถือว่ามาช่วยถือว่าเป็นนางฟ้ามาช่วย
ค่ะ อ๋อเป็นนางฟ้ามา
นะครับ
เป็น
ช่วย
มา
ยาเป็น
นะคะ
ช่วยเอายา
ยา
พูดจาน่ารักมาก
ดีเอายา
ๆเลย ค่ะ
เออ
เอายาดีมาให้
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ แล้วถ้าเกิดเราตัดสินใจแบบลองทานค่ะ
พี่น้องมิตร
ผิดหวังไหมคะกับสินค้าตัวนี้
ไม่ผิดหวัง
ไม่เลยครับไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังนะ
ไม่ผิด
ลอง
เลยครับ
หวัง
เลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
คือคือไม่ไม่ลังเลเลยครั้งต่อไปคือไม่ลังเลคือเชื่อมั่นเลยครับเชื่อมั่นมากๆเลยว่ายาตัวนี้คือเป็นยาดีจริงๆผมผมกล้าพูดเลยนะครับว่ายาตัวนี้นะครับเป็นยาดีจริงๆครับ
อือฮึ อืม ค่ะ
ที่ที่จริงแล้วผมก็เป็นคนสาธารณะอยู่เพราะว่าผมเป็นประธานตลาดโต้รุ่งศรีนครลำดวนซึ่งมีสมาชิกร้อยกว่า
อือฮึ อืม
กว่าล้านนะครับ
อื้อฮือค่ะ
ร้อยกว่าล้านเป็นเป็นตลาดที่มีอาหารสะอาด
ค่ะ อือฮึ
นะครับและทีนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ
ที่มั่นใจนั่นล่ะเนาะ
และและที่ผมก็อีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนสนิทกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษดรฉัตรมงคลดังคัสกุลเกียรตินะครับตอนนี้ผมก็เอาศักดิ์ศรีของผมมารับรองได้ว่ายาตัวนี้ไม่ได้โกหกครับผมกินกินจริงแล้วก็หายจริงครับกินกินจริงแล้วก็หายจริง
อืม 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 ค่ะ
แล้ว
ค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ก็เสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ ประธานนะคะ ตลาดโต้รุ่งนะคะ ก็ออกมายืนยันด้วยตัวเองนะคะ บอกว่าไม่มีการว่าจ้างเอาศักดิ์ศรีไปกันแล้วผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็ดีจริงๆ
ครับ
กินเองหายเองนะคะอยากแชร์บอกบุญบอกต่อสำหรับคนที่ปวดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ก็ ที่ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือถ้าท่านมีอาการเหมือนผมนะทุกท่านที่มีอาการเหมือนผมท่านท่านไม่ต้องไปกังวลนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านโทรไปหาคุณปุ๊กเลยเพราะว่าท่านจะหายจริงๆ
อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ
คือคือคือเป็นเรื่องจริง
ซื้อได้เลยซื้อได้เลย <chuckles>
อื ม
อย่างแม่บ้านผมนี่เขาเป็นคนที่หัวแข็งมากเรื่องยานี่เขาก็เขายังยอมรับเลยเออเขาหัวแข็งมากในเรื่องนี้
อืมอืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ยังยังว่าเดะว่า
เออ เออ
ค่ะ
ถูกต้มซะน้อ
คือคือ
ถูกต้มซะน้อ <laughs>
เออเขาจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าพอเรามาทานดีบูลนี่เขาดีจริงๆครับของเขาดีจริง
ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะต ตอนนี้พี่มั่นใจไหมคะว่าสินค้าตัวนี้ดีจริง
ค่ะ
มั่นใจจาก
ๆอ่า
มั่นใจ
เมื่อก่อนนี่คือไม่เชื่อเลยใช่ไหมคะแต่หลังจากที่นิยมทานแล้วนี่
ไม่เชื่อกลัวกลัวโดนต้ม
อ๋อ แล้วตอนนี้ถูกต้มไหมคะ
<chuckles> มัน ไม่ได้ต้มเลย กลัว
<laughs> ไม่ถูกต้มนะคะ ไม่เพียงแค่มายืนยันนะคะ พี่นิยมวันนี้นะคะ ก็จะมาทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนให้ดูกันเลยนะคะ ว่าทานจริงแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้พี่นิยมแกะเลยเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ หนึ่งกล่องมันมีกี่ซองคะ
มีทั้งหมดห้าซองครับ
หนึ่งกล่องมีห้าซอง อ่ะ โชว์นิดนึงค่ะ
โชว์เนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่นะคะ ก็แกะจากกล่องสดๆกันเลยนะคะ
อืม
หนึ่งกล่องมีห้าซองนะคะ
ครับ ทั้งหมดห้าซองครับ
จ้ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยค่ะ
ครับ
อืมห้า
นี่นะคะในหนึ่งกล่อง
ครับ
โซ
จะบรรจุห้าซองนะคะ
ครับ ผมผมกินจริงครับพี่น้องผมไม่
ค่ะ
ไม่ได้โกหก
ไม่ได้โกหกพี่น้องนะครับเพราะว่า
ค่ะ แล้วชงดื่มวันละ
วันละหนึ่งซองครับ
วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะเรียกได้ว่าทานน้อยมากๆเนาะแต่เห็นผลมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ตอนเช้านะครับหลังทานอาหารเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ชงดื่มกับน้ำเปล่าเนาะพี่นิยมเนาะ
ครับชงดื่มครึ่งแก้วครับ
ก็ได้ก็ได้
ได้อยู่
นี่นะคะ การชงชงดีบูนทานง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ชงดื่มกับน้ำเปล่าประมาณนี้นะคะ น้ำเย็นครึ่งแก้วเนาะอ่ะเดี๋ยว
ครับ
เนี่ย
ให้พี่นิยมฉีกเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ อ่านะคะ นี่นะคะ เราก็เทผงดีบูนลงไปนะคะ ผงเป็นสีอะไรคะ
เป็นสีเหลืองอ่อนๆครับ
สีเหลืองๆนะคะอ่าเดี๋ยวให้พี่นิยมคนเลยนะคะ ค่ะ
ครับ
แล้วเราก็คนนะคะ คนให้อาหารเสริมละลายนะคะ ตัวดีบูนเนี่ยจะเป็นผงที่ละเอียดมากๆเนาะ แล้วก็ละลายได้ง่ายนะคะ
ครับ
ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวพี่นิยมนะคะจะมา confirm ว่าทานง่ายนะคะ ค่ะ
ครับ
อ่า ตอนนี้จะทานแล้วนะคะ จะชงดื่มแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ผมดื่มให้พี่น้องได้ดูนะครับทานง่ายครับไม่ไม่มีเอ่อ
ขมไหมคะ
ไม่มีขมครับเป็น
เฝื่อนไหม
ไม่ครับ
อืม
เป็นคล้ายๆน้ำมะนาวครับ
อืม ค่ะ อ่ะทานเข้าไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าเป็นการยืนยันนะคะ ว่ากินจริงเห็นผลจริงนะคะ ดื่มให้ดูกันเลยนะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ แล้วก็
ผมไม่ได้โกหกพี่น้องนะครับผมกินแค่นี้ห้าวัน
อือหือ อือหือ
ซองมันก็ได้ห้าวันใช่ไหมห้าซองก็ห้าวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันละหนึ่งโซ
ทีนี้มันหายจริงๆหายหายปิดทิ้งเลยครับ
อืม
โรคนี้ผมไม่มีอีกแล้วครับ
อืม ค่ะ พี่นิยมนะคะ ก็ยังเก็บกล่องไว้นะคะ บอกว่าสินค้ายังอยู่นะคะ นี่นะคะ เป็นสองกล่องที่ทานจริงๆหมดไปแล้วเนาะ เป็นกล่องเปล่าๆนะคะ
ครับ
ค่ะ เห็นบอกว่าอยากจะบอกว่ากล่องแรกปวดตรงไหนคะ
ครับกล่องผมถือด้านซ้ายนี่ผมเก็บไว้อย่างดีเลยครับถ้าของไม่ดีผมเอาทิ้งไปแล้วนี่ผมยังเก็บไว้ให้เห็นเลยครับ
อืม อืม ค่ะ
กล่องนี้คือเก็บตรงนี้ครับ
จุก
กล่องกล่องนี้
ปวดเอวปวด
คอครับคอ
ไหล่
อืม
ตึงแล้วก็ปวดคอ
อืม อืมค่ะ
นี่ผมเก็บไว้ทั้งสองกล่องเลยครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมไม่เก็บไว้หรอกครับเพราะว่า
อืมสินค้าดีก็เก็บไว้เนาะ
เอ่อคือคือถ้าเราหาแบบนี้ไม่เจอมันจะซื้อไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็เก็บไว้เป็นเป็นเผื่อว่ามันโทรหาคุณปุ๊กไม่ได้จริงๆก็เผื่อว่ามีแบบนี้ก็จะซื้อใครมาขายก็จะซื้อ
ค่ะ อือฮึ อืม อืม เรียกได้ว่าจำผลิตภัณฑ์ไว้เก็บไว้นะคะเผื่อว่าวันหนึ่งโทรศัพท์หายเลยหาเบอร์ไม่เจอใช่ไหม
จำไว้เก็บไว้ ใช่ครับ
เราจะได้หาสินค้าตัวนี้เด้อ
ก็ก็ก็เลยเก็บไว้เลย
ค่ะ
ถ้าไม่ดีเนี่ยไม่เก็บหรอกครับเอาไปทิ้งขยะแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะแล้วเมื่อก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวอยากให้ทำท่านิดนึงว่าตอนเมื่อก่อนที่ปวดหลังอะค่ะ พี่นิยมแบบปวดแบบไหนทำท่าให้ดูนิดนึงค่ะ
อืม อืม คือคือผม
ค่ะ
ก้มนะครับก้มก้มธรรมดาต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหมครับถึงจะไม่ผิดท่าใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ยกของขึ้นแต่นี่วันนั้นผมมักง่ายใช่ไหมผมก็ก้มก้มหยิบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลักษณะหยิบอย่างนี้ค้างใช่ไหมเอตัวนี้มันไปเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
ไปเสียงมันก็มีเสียงดังวิดวิดอย่างนี้แหละ
อืมค่ะ
มันหยุดเส้น
แล้วก็ปวดจาก
หลังจาก
เส้นหยุด
นั้นเป็นต้นมา
ปวด
ปวดไปไม่ได้เลย
ฉับพลันเลยครับ ปวดทันทีเลยปวดทันทีแบบว่าปวดฉับพลันเลยไปไม่ได้เลยครับจนผมต้องผมต้องเดินก็ค่อยอย่างนี้เดินไปโอ้โหผมว่าอาการ
อืมอืม ค่ะ
ตัวแข็ง
หนักแล้วหนักหนักแล้ว
อืมตัวแข็งเลย คือเกร็งไปหมดเลย
เกร็งไป
ใช่
ใช่ไหมคะ?
หมดเลยไม่
ใช่
คือมันฉับพลันเลยครับเป็นกระทันหันเลยคือเห็นเห็นทันทีเลยว่าเก็บแล้วก็เก็บมากเลยตั้งแต่มาสองสามเดือนผมก็กินยาคลายเส้นมันก็ไม่ได้ผลนี่นี่ถุงยาคลายเส้นผมผมจะโกหกไปทำไม
อืม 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 อืม
หมอธรรมศักดิ์
นี่นะคะ เอาไปหายาคลายเส้นมาก่อนเนาะ
นี่ เออเออ
ก่อนเจอดีบูนนะคะค่ะ
เออ ผมก็กินไปมันไม่ได้ผล
อืม แล้วพี่เดินยังไงคะ เดินให้ดูหน่อย ตอน ตอนที่ปวดเดินยังไงคะ?
ผมก็เดินอย่างนี้แล้วครับเดินอย่างนี้แล้วครับ
อ๋อเดินตัวเอียงเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยเอียงซ้ายอย่างนี้เลยครับ
แล้วยังต้องไปขายของอยู่ไหมคะ ตอนที่ปวดอืม
ขายของก็ทรมาน
ทรมาน
ขายยัง
ด้วย
เนาะ
ขาย
ทรมานครับ
อืม
เวลาผมจะผมนั่งเนาะนั่งจะจะลุกดิโอ้โหมันลุกไม่ได้มันต้องต้องหาทางให้มันลงลงล็อกมันอ่ะ
อืมแล้วค่อย
จังจะค่อยลุกได้ค่อยลุกได้ใช่ไหมครับ
ค่อยลุกได้ใช่ไหมอืมแล้วก็ค่อยเคลื่อนตัวไป
เขาก็เดินไปเดินก็ต้องยิงอีกนะครับจนอายคน
อืม อืม
เราไม่เคยเดินอย่างนี้ใช่ไหมส่วนมากเราก็เดินอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้เราเดิน
บาง บางที
เดี๋ยวนี้
บางทีแม่ว่ามันจะไม่แจ้งเฮ็ด
เดี๋ยวนี้เราเราเดินได้แล้วนะเดี๋ยวนี้มาเหมือนเดิมแล้วนะ
เดินได้ตรงมากเลย
อืม
เดี๋ยวนี้ตรง
วิ่งได้เหมือนเดิมแล้วนะ
อา นะคะนี่นะคะเป็นบทพิสูจน์เลยว่าเมื่อก่อนปวดหลังปวดเอวเดินตะแคงเลยเนาะตอนนี้วิ่งได้แล้วอานะคะสุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะใครมีปัญหาปวดหลังนะคะปวดหลังปวดคอเนี่ย
อ่า อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้แล้วนะเป็นนักวิ่งเก่าเนาะ เออ เหรียญ เออ เออ
ปวดเข่าปวดอะไรได้หมดเลยเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ผมผมจะแกล้งทำไมล่ะเพราะคุณปุ๊กก็ไม่รู้จักกันมาก่อนใช่ไหมผมผมจะเชียร์แบบ
อืม ใช่ ค่ะ
ดูใน
เอ่อ
ดูในเฟซแล้วอะไร
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่น้องเป็นเรื่องจริงที่ว่าผมประสบมาด้วยตนเองคือคือผมเก็บมาด้วยตนเอง
โอ้ ย
อือฮึ
แล้วตอนนี้ผมก็สบายแล้วผมได้ดีบุญ
อานี่นะคะ
นี่ผมก็วิ่งได้แล้วครับ
อืมสุดยอดมาก
วิ่งได้สบายเลย
ๆเลยนะคะผลลัพธ์นะคะ
ผมจะวิ่ง สิบกิโลผมวิ่งได้สบาย
อ๋อ กลับมาวิ่ง สิบ กิโลได้เหมือนเดิมนะคะ
เหมือนเดิมนักวิ่งเก่า
อืมอ๋อ โอเคค่ะ
ตอนนั้นนี่จบแล้วสามเดือนไม่ได้ไปเลย
อืม อืม นะคะ ผลลัพธ์ดีมาก ๆ เลย